อาเซียนทึ่งความคืบหน้าโครงการรถไฟทางคู่สายเหนือช่วงลพบุรีปากน้ำโพทุนสร้างของไทย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โครงสร้างพื้นฐานประเทศไทยนำหน้าอาเซียน STR Top TV สวัสดีครับ หลังจากที่เพจอาเซียนสกายไลน์นะครับได้โพสต์ภาพนี้นะครับซึ่งเป็นภาพความคืบหน้าโครงการรถไฟทางคู่สายเหนือช่วงลพบุรีปากน้ำโพในช่วงปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ทำให้ชาวอาเซียนแห่คอมเมนต์กันอย่างมากมายนะครับเดี๋ยวเราฟังกันว่าพวกเขาเนี่ยมีความเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับในส่วนของความคืบหน้าโครงการรถไฟทางคู่สายเหนือลพบุรีปากน้ำโพนะครับเป็นส่วนหนึ่งของโครงการรถไฟทางคู่ระยะเร่งด่วนนะครับ ซึ่งมีระยะทาง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตร สิบเจ็ด สถานี มีจุดเริ่มต้นอยู่ที่สถานีรถไฟบ้านกลับอำเภอหนองโดนจังหวัดสระบุรีนะครับและจุดสิ้นสุดโครงการนะครับที่สถานีปากน้ำโพ อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์นะครับโดยมีงบประมาณก่อสร้าง สองหมื่นห้าพันแปดร้อยสี่สิบห้า ล้านบาทนะครับแบ่งการก่อสร้างออกเป็นสามสัญญานะครับประกอบด้วยสัญญาที่หนึ่งบ้านกลับโคกกระเทียมระยะทาง สามสิบสอง กิโลเมตรผลงานนะครับ แปดสิบเก้าจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ สัญญาที่สองท่าแคปากน้ำโพระยะทาง หนึ่งร้อยสิบหก กิโลเมตรผลงาน แปดสิบเอ็ดจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ สัญญาที่สามงานระบบอาณัติสัญญาณและโทรคมนาคม ตลอดแนวเส้นทางโครงการผลงาน สามสิบแปดจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับโดยไฮไลท์สำคัญของโครงการรถไฟทางคู่ช่วงลพบุรีปากน้ำโพคือทางรถไฟยกระดับนะครับที่ยาวที่สุดในประเทศไทยระยะทาง สิบเก้า กิโลเมตรโดยเหตุผลที่ต้องก่อสร้างเป็นทางยกระดับเลี่ยงเมืองลพบุรีนะครับเพื่อหลบไม่ให้แนวเส้นทางกระทบต่อพระปรางสามยอดและศาลพระการซึ่งเป็นโบราณสถานที่สำคัญของจังหวัดลพบุรีนะครับ โครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่นะครับนอกจากจะช่วยยกระดับการเดินทางเพิ่มศักยภาพการให้บริการขนส่งระบบรางลดต้นทุนการขนส่งระบบโลจิสติกส์เพิ่มประสิทธิภาพการขนส่งสินค้าทางรถไฟ ลดระยะเวลาการเดินทางพัฒนาคุณภาพชีวิตประหยัดพลังงานเชื้อเพลิงลดปัญหามลพิษต่อสิ่งแวดล้อมเชื่อมโยงเครือข่ายการบริหารจัดการระบบขนส่งมวลชนสินค้าและบริการทั้งในพื้นที่ชนบทและเมืองและประเทศเพื่อนบ้านอย่างมีประสิทธิภาพแล้วนะครับยังสามารถส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในประเทศนะครับตลอดจนการกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับและเกิดการกระจายรายได้สู่ท้องถิ่นนะครับและก็คนในชุมชนเพื่อให้เศรษฐกิจฐานรากเติบโตนะครับแล้วก็เป็นแรงผลักดันให้เศรษฐกิจประเทศไทยเติบโตตามไปด้วยอย่างยั่งยืนนะครับ เอาล่ะเราฟังคอมเมนต์ชาวอาเซียนดูนะครับว่าพวกเขาเนี่ยมีความเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับหลังจากที่ได้เห็นภาพนี้นะครับ ในฐานะคนเมียนมาฉันชื่นชมประเทศไทยมากแม้ว่าพวกเขา จะเกิดรัฐประหารหลายครั้งแต่การเมืองและเศรษฐกิจของพวกเขาค่อนข้างมีเสถียรภาพเก่งจังเลยประเทศไทยนอกจากนี้ขอขอบคุณที่จัดหางานให้กับชาวพม่าที่ทำงานที่นั่น หากไม่ได้รับความช่วยเหลือจากคนไทยชาวพม่าส่วนใหญ่คงอยู่ไม่ได้ตลอดหกสิบปีที่ผ่านมา ซึ่งมีคนไทยนะครับมาตอบกลับใต้คอมเมนต์นี้ว่า พนักงานของฉันบางคนเป็นชาวพม่าพวกเขาซื่อสัตย์ขยันและฉลาดลูกค้าของฉันส่วนใหญ่ก็เป็นคนพม่าเหมือนกันน่ารักและอ่อนโยนความสัมพันธ์อันดีของประเทศเราตลอดไป ในขณะที่ท่านต่อมาครับเป็นชาวกัมพูชานะครับได้มาแสดงความคิดเห็นว่าไทยเป็นประเทศที่เติบโตเร็วที่สุดในกลุ่มประเทศสมาชิกอาเซียนสิบเอ็ดประเทศรองจากสิงคโปร์ แล้วก็มีคนไทยนะครับมาตอบกลับใต้คอมเมนต์คนนี้ว่าที่สำคัญประเทศไทย ไม่ยืมเงินจีนมาสร้าง คอมเมนต์ต่อไปครับยอดเยี่ยมประเทศไทยเงินทุนของไทยแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เยี่ยมครับไทยแลนด์ คอมเมนต์ต่อไปครับ พัฒนาดีเยี่ยมก้าวไปไม่หยุดแล้วประเทศเพื่อนบ้านจะตามทันหรือเปล่าเนี่ยและท่านนี้นะครับมาตอบกลับใต้คอมเมนต์นี้ว่าเพื่อนบ้านมัวแต่แข่งกับกำแพงกำลังแกะสลักเพิ่มเติมว่าตัวเองคือต้นฉบับ และก็คนนี้นะครับตอบเสริมอีกว่ากำลังแกะสลักกำแพงและโหยหาอดีตจนไม่รู้ว่าอะไรคืออนาคต ไปต่อคอมเมนต์ต่อไปครับ ค่อยๆไปนะไทยแลนด์ต่อไปครับหวังว่าเวียดนามจะตามทันความก้าวหน้าของเพื่อนๆชาวไทย และคนนี้นะครับมาตอบกลับว่าเติบโตไปด้วยกันครับ คอมเมนต์ต่อไปครับผลงานแย่มากกำหนดเดิมเสร็จปีหกหกเลื่อนมาปีหกเจ็ด ก็ไม่เห็นว่าจะเสร็จระยะทางแค่บ้านกลับนครสวรรค์ยังเชื่องช้าอีกกี่ปีถึงจะไปถึงเชียงใหม่ สถานีที่บ้านจนป่านนี้สร้างสะพานลอยคนข้าม ยังไม่เรียบร้อยเลย คอมเมนต์ต่อไปครับนี่คือสิ่งก่อสร้างมหัศจรรย์ของแรงงานชาวเขมรอย่างแท้จริง คอมเมนต์ต่อไปครับเราจะไม่กล่าวถึงว่าชุดไหนทำขอแค่ประเทศเราเจริญแค่นี้ก็พอแล้ว ซึ่งท่านต่อมาครับก็มากล่าวว่าก้าวหน้าดีเมื่อพิจารณาถึงภูมิประเทศเรียบง่ายและไม่มีแม่น้ำสายหลักหรือสิ่งกีดขวางอื่นๆฉันสงสัยว่าจุดประสงค์ของสะพานที่นี่มีไว้เพื่ออะไรฉันเดาว่าข้อดีอย่างหนึ่งก็คือไม่มีการชนกันระหว่างรถไฟกับยานพาหนะอื่นๆในขณะที่ท่านต่อมานะครับมากล่าวว่าไม่จำเป็นต้องแปะธงชาติไว้เพราะใครๆเขารู้ว่าที่นี่ประเทศไทย คอมเมนต์ต่อไปครับฉันคิดว่าปัญหาทางธรรมชาติและการพัฒนาในอุตสาหกรรมการก่อสร้าง อาจส่งผลให้เกิดความเสียหายต่อระบบนิเวศและภูมิทัศน์อย่างถาวรโชคดีที่เราไม่สร้างโครงการขนาดใหญ่เช่นนี้ในกัมพูชา ซึ่งมีคนต่อมานะครับมาตอบกลับใต้คอมเมนต์นี้ว่ารักธรรมชาติหรือไม่มีปัญญาสร้างเอาดีๆและทางเพจนะครับเข้ามาตอบกลับใต้คอมเมนต์นี้ด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะทำแสดงว่าเราทำการวิจัยแล้วและไม่ส่งผลต่อธรรมชาติไม่ต้องกังวลแค่กังวลเกี่ยวกับป่าจำนวนมากในประเทศของคุณถูกเผาและทำลายโดยนักลงทุน ไปต่อที่คอมเมนต์ต่อไปครับซึ่งเป็นชาวกัมพูชานะครับได้มาแสดงความคิดเห็นว่า ตีบแลนด์ เป็นเพียงประเทศกำลังพัฒนาไม่มีความสามารถในการสร้างด้วยตัวเองทุกอย่างต้องการความช่วยเหลือจากประเทศที่พัฒนาแล้วเช่นจีนหรือว่าญี่ปุ่น คอมเมนต์ต่อไปครับเป็นชาวเวียดนามนะครับขอแสดงความยินดีกับการขนส่งแห่งประเทศไทย ดีใจมากไม่ต้องอาศัยนายทุนเป็นการวางรากฐานการขนส่ง คอมเมนต์ต่อไปครับจีนกำลังส่งออกรถไฟมากขึ้นทุกหนทุกแห่งอินเดียพวกเขากำลังซื้อรถไฟสายใหม่ ยู เอส เอ กำลังปรับปรุงรถไฟใต้ดินด้วยรถไฟของจีนด้วย คอมเมนต์ต่อไปเลยครับเป็นไปได้อย่างไรที่ในต่างประเทศเหล่านี้พวกเขาสามารถสร้างโครงสร้างพื้นฐานที่น่าทึ่งสำหรับการขนส่งผู้คนและการขนส่งสินค้าคอมเมนต์ต่อไปครับเป็นชาวกัมพูชานะครับเก่งมากจีนมีแต่จีนเท่านั้นที่สร้างรถไฟขบวนนี้ซื้อรถไฟจากจีนสร้างโดยจีนใช้เทคโนโลยีของจีนความช่วยเหลือจากจีนยืมเงินจากจีน คอมเมนต์นี้จากกัมพูชานะครับ ซึ่งท่านต่อมานะครับมาแสดงความคิดเห็นอีกว่าประเทศไทยยังคงล้าหลังในเรื่องการขนส่งสาธารณะเมื่อเทียบกับมาเลเซียแต่ตราบที่ฉันสามารถผ่านชายแดนไทยได้อย่างง่ายดายฉันก็มีความสุข คอมเมนต์ต่อไปครับฟิลิปปินส์อยู่ห่างไกลมากเมื่อเทียบกับประเทศไทยที่อยู่ห่างออกไปหลายไมล์ บางทีอาจต้องใช้เวลาห้าสิบปีหรือมากกว่านั้นในแง่ของความก้าวหน้าและการพัฒนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านโครงสร้างพื้นฐานประเทศไทยมีโครงสร้างพื้นฐานโครงการขนาดใหญ่ที่ยอดเยี่ยมและน่าทึ่ง ในขณะที่ท่านต่อมาครับมากล่าวว่าทำไมถึงโพสต์เกี่ยวกับประเทศไทยอยู่เสมอคุณลำเอียงมาก คนนี้นะครับมาตำหนิถึงเพจอาเซียนสกายไลน์นะครับ คอมเมนต์ต่อไปครับประเทศไทยออกแบบทางหลวงและรางรถไฟได้ดีมาก ต่อไปเลยครับประเทศไทยกำลังก้าวไปข้างหน้าและดีมากดีใจด้วยประเทศไทย ต่อไปครับต่างประเทศสร้างเป็นจุดๆแต่ไทยสร้างทั่วประเทศไทยกลางเหนือใต้ออกตกอาจล่าช้าไปบ้างแต่ถ้าเสร็จเมื่อไหร่ยิ่งใหญ่ในอาเซียนแน่นอน คอมเมนต์ต่อไปเลยครับ ไม่เป็นผลดีต่อสัตว์ป่า มลพิษมากขึ้น อุบัติเหตุมากขึ้น กัมพูชาดีกว่า คอมเมนต์ต่อไปครับ โครงสร้างพื้นฐานในประเทศไทย เป็นหนึ่งในสิ่งที่ดีที่สุดในเอเชีย บางทีในโลกด้วยซ้ำ และไปกันที่คอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ซึ่งท่านนี้มาแสดงความคิดเห็นว่า เมื่อก่อนจะชอบทุกประเทศในอาเซียน แต่ตอนนี้ยกเว้นกัมพูชา ครับก็เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับคอมเมนต์ชาวอาเซียนในคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรบ้างสามารถมาคอมเมนต์กันได้นะครับ ในคลิปนี้นะครับ ขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ